สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววาสนา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งเลขที่ สิบเอ็ด วันนี้จะมาแสดงวิธีการทำโจทย์ของความน่าจะเป็นค่ะ จากโจทย์กำหนดนะคะ ถ้าครอบครัวหนึ่งต้องการมีบุตรเพียงสองคน ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ ครอบครัวนี้จะมีบุตรชายอย่างน้อยหนึ่งคนเท่ากับเท่าใดนะคะ อย่างแรกหา sample space ก่อนค่ะ sample space เนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งครอบครัวนี้มีบุตรสองคนอาจจะเป็นชายชาย ชายหญิง หญิงชาย หรือว่าหญิงหญิงทั้งคู่ก็ได้ค่ะ ต่อไปหาจำนวนของ sample space นะคะ จำนวนของ sample space ก็จะเท่ากับ สี่ ค่ะ ต่อไปนะคะ โจทย์ถามความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ครอบครัวนี้จะมีบุตรชายอย่างน้อยหนึ่งคนเท่ากับเท่าใด ก็จะเท่ากับชายชาย ชายหญิง หรือว่าหญิงชายค่ะ ก็จะได้ สาม ค่ะ ต่อไปจะมาหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะคะ โดยเอาเหตุการณ์ที่โจทย์ถามมาหารกับ sample space ค่ะ ก็จะเท่ากับ สามส่วนสี่ ค่ะ ดังนั้นนะคะ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ครอบครัวนี้จะมีบุตรชายอย่างน้อยหนึ่งคนเนี่ย ก็จะเท่ากับ สามส่วนสี่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ